สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมายทีนะครับวันนี้ช่างเป้มีงาน ซ่อมตัว macbook นะครับเป็น macbook Pro 15 นิ้ว A1707 นะครับเป็นปี 2017 เครื่องนี้มาในอาการจอลายนะครับจอลาย เนี่ยจอจะเป็นแถบเหมือนที่ผมโชว์ให้ได้ดูนะครับ จอ ตอนเปิดขึ้นเนี่ยตัวหน้าจอนะครับจะเป็นแถบ นะครับเป็นตารางแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเข้าตัว OS ได้นะครับพอเราใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวหน้าจอเนี่ยจะตัดดับไปเลยนะครับตัวเครื่องจะตัดดับไปเลย ไม่สามารถเข้าตัว OS ได้นะครับ อาการก็จะเป็นตามรูปเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถเข้าตัว OS ได้นะครับแล้วก็ ข้อมูลทุกอย่างนะครับอยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับสามารถเข้า user ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวที่ทำการแก้ไขนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมหยิบหน้าตาตัวบอร์ดวิวให้ดูตัวหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับ A1707 ก็จะมีด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง จุดที่ทำการซ่อมนะครับจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวชิปการ์ดจอนะครับที่ทำหน้าที่ เป็นการ์ดแสดงผลแยกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชิป ตัวการ์ดจอรุ่น AMD นะครับขนาดแรมของการ์ดจอเนี่ยจะอยู่ที่4 กิกนะครับ นี่ตัวชิปก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับส่วนด้านข้างกันเนี่ยตัวยาวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นตัว CPU นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวประมวลผลนะครับให้กับตัวเครื่องตรงนี้เนาะส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะคุมในเรื่องของการแสดงผลภาพนะครับการแสดงผลกราฟิกต่างๆนะครับรวมถึงการ render ด้วยนะครับก็ต้องใช้การ์ดจอนะครับถ้าการ์ดจอเสียนะครับก็จะมีอาการตามรูปเลยนะครับก็จะมีอาการเปิดติดจอเป็นเส้นจอลายนะครับ แล้วก็ทำให้เข้าตัว OS ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ากราฟิกเนี่ย ดันไปไม่ถึงนะครับเพราะว่ากราฟิกมีปัญหาอยู่ คร่าวๆก็ทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนตัว ชิปการ์ดจอนะครับทำการ ถอดเปลี่ยนตัวชิปตัวนี้นะครับ ตัวด้านใต้เนี่ยก็จะมีตัวเม็ดตะกั่วนะครับอันนี้ก็ต้องทำการไล่ตะกั่วใหม่นะครับแล้วก็ใส่ เม็ดตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนชิปการ์ดจอตัวใหม่นะครับ ให้สามารถใช้ตัวการ์ดจอได้นะครับ พอทำการเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ตัวหน้าจอก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ไม่มีเส้นนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าตัว OS ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปคตัวการ์ดจอกันนะครับ สเปคการ์ดจอนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ มีเป็น ตัวของ CPU เองนะครับ เป็น Intel เนาะ ตรงนี้ จะอยู่ที่ 1.5 กิกนะครับ แล้วก็ตัวแรม ตัวการ์ดจออีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Radeon นะครับ Pro 560 นะครับ ตัวนี้แรมการ์ดจอจะอยู่ที่4กิกนะครับ นี่ ก็ตรงตามสเปคเดิมนะครับ ชิปเบอร์เดิม เอามาใส่นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม เนี่ยก็สามารถตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ใช้งานกราฟิก ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้เครื่องในอาการนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีอาการตามภาพนะครับ อาการจอลายแล้วก็เข้า OS ไม่ได้เนี่ยอยากจะส่งซ่อมเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ ก็สามารถ ทักไลน์ร้าน Smile IT Service จองคิวได้นะครับผมส่วนหน้าร้านนะครับจะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับ จะมี Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ ถ้าต้องการงานด่วนเรารับได้เลยก็แวะมาที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวสรุปไว้เพียง เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ